ผมก็อยากจะต่อเนื่องเรื่องวิจารณ์นะครับ เรื่องวิจารณ์จะดีฟังอาตุกพูด ก็ผมก็ออกตัวแล้วว่าผมไม่ใช่ เดชาอัมพรนะครับ ผมสินพุทธอัมพร <laughs> ออกตัวไปก่อนตอนนี้การวิจารณ์เนี่ย ผมก็ทราบอยู่ก็ฟังอยู่เมื่อวาน ว่าที่คุณ เดชาอัมพรนะตอนนี้ของผมเนี่ย ตื่นเช้ามาฟัง มาอ่านบทความของ ในไลน์ของข่าวบวรก็มีการวิจารณ์ แต่เป็น อาจารย์หมอเขียว ตอนนี้ทำให้ผมสับสนว่าเอ๊ะมันยังไง ผมก็เพิ่งเห็นเมื่อเช้านี้วิจารณ์ได้ยาวเลยเป็นผู้หญิงนะอันนี้ก็ไม่ขอเอ่ยชื่อนี้ผมก็จะถามความเห็นว่า ระหว่างอโศกวิจารณ์หมอเขียวเนี่ยมันเอ๊ะมันบางครั้งผมก็มันทำให้ผมสับสนเอ๊ะอะไรท่านก็ประกาศว่าเป็นอรหันต์ระดับ5อะไรอย่างนี้อันนี้วิจารณ์คำวิจารณ์ของท่านผู้หญิงผู้นี้เขาค่อนข้างแรงค่อนข้างแรงผมฟังแล้วผม มันยังไงแล้วมันทำให้คิดสับสนท่านี้ผมก็จะถามท่านว่าท่านมีความเห็นยังไงครับ เรื่องวิจารณ์แบบนี้ ซึ่งคนนี้ก็เป็นอโศกเหมือนกัน ซึ่งยกพ่อครูไว้เหนือเลย อันนี้ก็เหมือนจะวิจารณ์หมอเขียวค่อนข้างแรง <laughs> อันนี้ผมขอความเห็นแค่นี้ครับท่านครับ
อาตมาไม่มีเวลาไปอ่านไอ้ยาวๆพวกนี้นะ รู้สึกว่า คนวิจารณ์เนี่ยเหมือนคนก็พูดได้เหมือนคุณเดชาเขาก็พูดได้ทุกมุมแหละ หาข้อติได้ทุกอย่างเหมือนกับพระปฏิมาเนี่ยโอ้พระพุทธรูปนี่งดงามจริงๆนะเสียอย่างเดียวพูดบ่ได้
อ๋อ
มันหาข้อตำหนิได้เพราะนั้นคนวิจารณ์เนี่ยอาตมาไม่ค่อย ให้น้ำหนักเท่ากับคนทำจริง
โอ้ ครับ
ก็ดูผลงานดูที่ทำจริงสิ ทำเป็นยังไงพ่อครูเนี่ยพ่อครูพูดไปยังไงพระอรหันต์เป็นอรหันต์ยังไงเนี่ยจะไม่มีน้ำหนักเลยถ้าไม่มีคนที่ทำได้จริง
อืม
ตามพ่อครูว่าอันนี้มันทำได้เป็นหมู่บ้านน่ะคิดดู
อืม
เอาคนทำงานฟรีเป็นหมู่บ้านเอาหลอกคนมาลองเอาเงินไปจ้างดิ
อืม
เอามีเงินเป็นพันล้านก็ได้อย่างทักษิณน่ะแล้วจ้างคนมาทำเป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเสื้อแดงก็ได้อ่ะให้คนมาทำงานฟรี คุณจ้างทำได้ไหม <laughs> มีทางให้คนมีศีล มีศีลห้าทั้งหมู่บ้านก็ติดป้ายแค่นั้นแหละแต่ทำจริงมันไม่ได้จิตมันไม่ได้จริง มันอยู่ที่จิตไง
ครับ
เพราะนั้นถึงบอกว่าคนจะวิจารณ์จะพูดไปก็พูดได้เขียนโครงการไปเถอะ แต่คนทำจริงที่เห็นผลจริงแล้วเป็นระยะเวลายาวนานต้องพิสูจน์ด้วยความเวลาด้วยนะพ่อครูถึงบอกจะอยู่ไปถึง
อืม
120 130 <laughs> อันเนี้ยคืออาตมาก็ไม่มีเวลาไปอ่านหนึ่งละ <laughs> แล้วอาตมาก็รู้ว่า <laughs> คนที่พูดมากเนี่ยไม่ค่อยได้ทำไอ้คนทำนี่เขาบางทีเขาก็พูดระดับหนึ่งเขาก็ถ่อมตัวอยู่
อ๋อ
แล้วก็ดูไปเราก็ไม่ดูไป
อืม
<laughs> อ้าวพูดได้แค่นี้แหละ
อืม